สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับผมมี ของเล่นนะครับ เป็นโฮโลแกรมนะครับ Spin Display นะครับผม มาดูข้างในครับ รีวิวแบบบ้านๆนะครับผม ข้างในนะครับ พอดีเอานี้ออก มีคู่มือ การใส่ใบพัดนะครับ วงจรอยู่ด้านล่าง LED อยู่ข้างบนนะครับ แบบเสียบนะครับ แต่ก่อนเป็นน็อตนะครับ รุ่นก่อนๆตัวนี้อันนี้มีอะไรมาให้รีโมทครับ Run Stop อันนี้แบตเตอรี่ในตัวดึงออกใช้งานได้เลยนะครับ มาดูอะแดปเตอร์นะครับผมอะแดปเตอร์ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์ 24 โวลต์ 5 แอมป์นะครับผม กินไฟ 24 โวลต์ 5 แอมป์เสียบไฟบ้านนะครับมาดู แจ็คก็เป็นแจ็ค มาตรฐานทั่วไปนะครับ มาดูสายไฟนะครับ เส้นใหญ่นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัว สลักหลังนะครับ ตัวยึดเกาะผนัง เกาะตัวโฮโลแกรมตัวนี้นะครับนี่เป็นตัวนี้เป็นแบบ3ขา เป็นแบบสวมเข้าไปนะครับ เนี่ยเป็นแบบสวมเข้าไปเดี๋ยวเปิดให้ดู ไอ ไปไหนอ่ะ ไอ มาแล้วครับ มานี้ <laughs> มาให้หลานนะครับหลานสาวนะฮะ คนสวยมานี่เร็ว มารีวิวให้หน่อยเอ้ยมาถือกล้องให้หน่อย เร็วๆก็นี่ฮะหน้าตาสวยมากแต่ยังไม่มีแฟนอ่ะถือไว้อ่ะดู ซิดดาว
ฮ้อน
อย่าบังหน้ากล้องนะคะ
หน้ากล้องอยู่ตรงไหนอ่ะ
นี่ฮะจะเป็นลักษณะนี้นะครับเห็นไหมครับ เป็นน่าจะเป็นอลูมิเนียมไม่เป็นเหล็กนี่ป่ะด้านๆนะครับ แข็ง มี แบบสวมเข้าไปนะครับ อันนี้มีสกรูยึดผนังให้ด้วย3ตัวนะครับ ต่อมามาดูโอ้ย มาดูนะครับ นี่ครับโฮโลแกรมของเรานะครับ เป็นแบบ รุ่นอะไรไม่รู้ รุ่น100 เซนนะครับยี่ห้อ Spin Display นะครับตัวนี้นะครับไว้เสียบกับปลั๊กเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้สลักเห็นไหมครับนี่สลักเป็นอย่างนี้ฮะ เวลาเราติดผนังนะครับเราก็เอาตัวนี้ครับเสียบข้างบน เสียบเข้าไปดังคลิปนี่มันจะอยู่อย่างนี้ครับมันก็จะหมุน นะครับ สามารถถอดออกได้แล้วก็มีน็อตเล็กๆยึดตรงนี้ด้วยนะครับ เอาออกก่อนนะครับ มาดู ต่อมาจะเป็นนี่ครับ ใบพัดนะครับ ใบพัดโอ้โหไม่แกะกล่องนะครับยังไม่ได้แกะเลย ต้องแกะก่อนนะครับไม่แกะไม่ได้นะครับต้องลองฮะนี่ ซีลอย่างดีครับกันน้ำกันฝุ่น มีทั้งหมด4ใบนะครับ หมดหรือยังน่าจะหมดแล้วครับของ มีเท่านี้ครับโอ้โห คู่มือ ก็ไม่มีอะไรนะฮะ ใช้งานง่ายๆครับมีแค่นี้แล้วก็รีโมท นะครับ มาดูนะครับ การเสียบนะครับเสียบตั้งตรงไหนดีตรงนี้ แกะรีวิวเลยนะครับ กว้างๆกันนะนี่นะครับ ระวังด้วยนะครับมันเหมือนกับซอง ซองอะไรนะ ซองขนม ต้องระวังด้วยนะครับคัตเตอร์ นี่ครับ แนะนำให้ใช้คัตเตอร์ดีกว่าครับ นี่ครับโอ้โห เห็นไหมครับว่ามันจะมีแผงวงจรแบบนี้อยู่ แผงวงจรตัวนี้เคลือบนะครับเคลือบ นี่ครับหลอด LED นะครับที่ทำให้เกิดภาพคือนี้ครับ หลอดเล็กมากนะครับยิ่งเล็กยิ่งละเอียดภาพยิ่งชัดนะครับผม LED นะครับ มาดูวิธีการใส่นะครับ มันจะมี A A B A B นะครับ เห็นไหมครับมันมีคำว่า A ตรงนี้ครับ A A เห็นตัว A ไหม ไหนวะ ตรงนี้ครับนี่ A นะครับ และที่สลักต้องมีคำว่า A ด้วยเห็นหรือเปล่าครับนี่ไงครับ A แล้วก็ B อย่าใส่ผิดนะครับ ต้องใส่ A เข้าไปอย่าใส่ด้านนี้นะครับ เราต้อง คว่ำลงแล้วก็ใส่เข้าไป ใส่เสียเข้าไปเลยครับ เสียเข้าไปโอ้เนี่ย ตอนเสียบนะครับมันจะมีสลักตรงนี้ให้ทุกคนกดนะครับกดตรงนี้เห็นไหมฮะ เนี่ยมันจะมีสลักตรงนี้2อัน เห็นไหมครับให้เรากดบีบเข้าไปครับ บีบเข้าไปนะฮะเดี๋ยวให้ดู กดบีบเข้าไปปั๊บ บีบเข้าไปก่อน อ๋อไม่ใช่บีบโอ้ขออภัย ครับเอาตัดคัดเอา3 2 1นะครับ ให้ทุกคนนะครับไม่ต้องหยุด ให้ทุกคนนะครับกดลงมาข้างล่างเนี่ยกด เนี่ย เห็นไหม กดลงมาข้างล่างครับเนี่ยทั้งสองอันครับ กดแบบนี้ ดึงลงมาข้างล่างนะครับ ดึงลงมานะครับดึงแบบนี้ฮะ ดึง จับปุ๊บ แล้วก็ดึง ดึงลงมาครับ นี่อันนี้เสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็ดึงนะครับ แล้วก็ดึงอย่างนี้ดึงปุ๊บเห็นไหมฮะ มันก็จะเข้าไปได้พอดี นะครับ แล้วก็มันก็จะล็อกของมันเองนะครับเห็นไหมฮะ ไม่ต้องใช้น็อตครับรุ่นนี้โอ้โหสวยงาม มันจะมี A กับ A นะครับเนี่ย A ก็เหมือนเดิมครับระวังด้วยนะครับกลัวมันหัก ถามว่ามีเปลี่ยนไหมใบมีครับใบมี มันจะชนกันพอดี เป๊ะนี่ครับโอ้โหได้แล้วดู ใบ1 เมตรครับยาวมากโอ้โห สะใจครับ อีกอันนึงครับ อันนี้เป็น B นะครับ B ตัดตรงนี้ก่อน อันนี้เป็น B ครับ หอมมากเลย เป็นกลิ่นโรงงานครับดมละ อันนี้ไม่ได้ <laughs> อันนี้กลิ่นอะไรไม่รู้ นี่ครับท่านผู้ชมนี่เห็นไหม B นะครับ เสียบให้ตรง B นะครับ ขออนุญาต ตั้งตรงนี้เลยต้องระวังตกหักนะครับ แล้วก็กดนะครับเหมือนเดิมกดสลักลงแล้วก็เสียบเข้าไปครับ ปึ๊บนี่พอดีสวยงามนะครับ อันนี้ครับ ทีนี้ครับเสียบเข้าไปกดลงปั๊บ แล้วก็เสียบเข้าไป ตัวนี้นะครับค่าเช่านะครับก็อยู่ที่ประมาณ10,000 บาทต่อวันนะครับ เห็นเช่ากันนะครับเนี่ย10,000 บาทต่อวัน เพราะว่าสินค้าหนึ่งมีราคาแพงแล้วก็สองมีความละเอียดอ่อนนะครับ ละเอียดอ่อนมากเดี๋ยว โอเคต้องให้มัน ชิดกันให้ต้องชิดกันนะครับอย่างเงี้ย ห่างนิดนึงแล้วก็กดใหม่แล้วก็ขยับให้มันชิดนะครับ โอเค จะชิดกันแล้วนะครับได้ประมาณนี้โอ้โหดู อ่ะมาดูครับเห็นไหม นะฮะ ใหญ่มากครับ ผมอยากดูข้างหน้าด้วยแต่ดูไม่ได้ เดี๋ยวเรามาต่อเสียบกันเลยครับ มาทดสอบกันเลยเดี๋ยวมาทดสอบข้างนอก ให้มันชัดเจน โอ้โห เอาเนาะ 35,000 ซื้อมา19,000ปลั๊กไฟอยู่ใส่
เข้ากล้อง
หยุดไว้ก็ได้ดูหยุดไว้กันก็ได้ อ่ะหนึ่งถือนะลอง